มีพระสูตรเกี่ยวกับการปฏิบัติสั้นๆมาฝากกันนะช่วงนี้ ซึ่งพระสูตรนี้ จะบอกเป็นพระสูตรโดยตรง สำหรับการปฏิบัติก็ใช่อยู่นะ พระศาสดาตรัสว่า นะ พวกเธอทั้งหลายจงมี สตินะมีสัมปชัญญะเพื่อรอคอยการตาย นี่คำว่ารอคอยการตายหมายถึงอะไรหมายถึงว่า เราจงมีสติมีสัมปชัญญะ อยู่ตลอด อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเพราะความตายที่จะมาเยือนเราเนี่ย เราไม่ทราบว่ามันจะตายเมื่อไหร่ เราจะตายได้ทุกเวลา นะตอนนี้ความตายเนี่ย พระองค์ทรงถามภิกษุทั้งหลายว่า พวกเธอระลึกถึงความตายกันอย่างไรบ้าง นะ ภิกษุก็ นะพากันตอบว่าหนึ่งวันบ้างหนึ่งคืนบ้างหนึ่งชั่วโมงบ้าง ชั่ว การ กินการเคี้ยว คำข้าวแต่ละคำบ้าง ซึ่งพระองค์ก็ตอบว่าสิ่งทั้งนั้นสิ่งทั้งหลายที่เธอบอกว่าการระลึกถึงความตายนั้นยังประมาทอยู่ ถ้าจะไม่ประมาทคืออะไร จงระลึกถึงความตายนะชั่วลมหายใจเข้าออก นะลมหายใจเข้าและไม่ออกนั่นคือตาย ส่วนลมหายใจออกและไม่เข้านั่นหมายถึงตาย นั่นแสดงว่าการระลึกถึงความตายที่ไม่ประมาทคือ ระลึกทุกลมหายใจเข้าออก พระองค์เลยตรัสว่าจงมีสติมีสัมปชัญญะ เพื่อรอคอยการทำกาละ นี่คืออนุสาสนีของเรา สำหรับพวกเธอทั้งหลายนะ ทีนี้ลักษณะของผู้มีสติ มีสัมปชัญญะ เป็นอย่างไรนะพระองค์ก็ตรัสว่า ภิกษุผู้มีสตินะเป็นอย่างไรเล่า ก็คือ ภิกษุผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนะมีความเพียรเผากิเลส นะมีสัมปชัญญะมีสตินะนำอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้นะเป็นผู้มีเวทนา เห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำนะ เป็นผู้เห็นจิต อยู่เป็นประจำนะเป็นผู้เห็นธรรมอยู่เป็นประจำ มีความเพียร เผากิเลสนะมีสัมปชัญญะนะมีสติ นะนำอภิชฌาและโทมนัส ในโลกออกเสียได้นะลักษณะอย่างนี้ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีสตินะ ส่วนสัมปชัญญะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะภิกษุทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้รู้ตัวรอบคอบ ในการที่จะก้าวไปเนี่ยในการที่จะถอยหลัง ในการเหลียวดูนะการคู้การแขนการทรงการ ดื่ม การเคี้ยวการลิ้มการถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะการหยุดการนั่งการนอนการเดินการตื่นการพูดการนิ่ง ลักษณะเหล่านี้เรียกว่าเป็นผู้มีสัมปชัญญะ นะ นี่คือลักษณะของผู้มีสตินะสรุปคือผู้มีสติคือมีสติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมที่เรียกว่าสติปัฏฐานทั้งสี่นั่นเอง และมีสัมปชัญญะก็คือมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในอิริยาบถ หลักคือยืนเดินนั่งนอนและอิริยาบถย่อยก็คือการลิ้มการเคี้ยวการ คู้การแขนการ อุจจาระปัสสาวะการทรงการหลับการตื่นการพูดนะนี่คือลักษณะของผู้มีสติผู้มีสัมปชัญญะ ดังนั้นผู้ที่มีสติมีสัมปชัญญะนะ เวลาความตายมา ปรากฏหรือความตายมาถึงพระองค์บอกว่านี่คือผู้ที่ไม่ประมาทนะหนทางของเธอที่ไปนะ เป็นหนทางที่จะเข้าสู่เส้นทางของการพ้นทุกข์ในการข้างหน้า นี่คือหลักธรรมะสั้นๆนะที่เกี่ยวกับการปฏิบัตินำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไปและที่สำคัญให้กดติดตามด้วยครับ